สวัสดีจ้า วันนี้ ยายสมศรีก็ได้มีโอกาสมารับปริญญาลูกสาว ที่บางแสนจ้ะ วันนี้ก็จะทำคลิปสั้นๆให้เพื่อนดู YouTube หลังจากยายสมศรีไม่ได้ลงคลิปไปหลายวัน ไม่ได้หลายวันแหละหลายเดือนเลยแหละค่ะ ไปเลยจ้า ไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็ของฝาก ดอกไม้มีแต่ช่อสวยๆงามๆเลยจ้า ใครเดินผ่านก็ต้องแวะซื้อ ไปเป็นของขวัญสำหรับลูกสาว
ได้ไม่คุ้มเสีย
ทิวทัศน์ก็สวยสวยจ้า นี่ก็พวง
สอบถามได้ครับพี่ 2,000 มี 1,000 มีค่ะ
อันนี้ก็พวงมาลัยถูกๆค่ะ ดอกไม้ก็ดอกไม้สวยๆจ้ะ สวยๆทั้งนั้น
แบงค์20ก็มีนะคะ สอบถามได้ค่ะ
ตั้งแต่เช้าแล้ว
สอบถามได้พี่
อ๋อ รู้สึกว่าพวงมาลัยขายดีเหลือเกินค่ะ ใบสีม่วงสีเทา สีน้ำเงินมีหมด นี่จ้ะ พวงมาลัยขายดีมาก ใบสีม่วงสีเทาสีเงินมีหมดเลยจ้ะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ หลังจากที่ห่างหายจาก YouTube ไปนาน วันนี้ก็จะมาอัดคลิปให้ดูสักนิดนึง ค่ะ คนก็จะเยอะเหลือเกินจ้ะ มหาวิทยาลัยม.บูใหญ่ม.บูรพาบางแสนจ้ะ
ค่ะวันนี้มันดีค่ะขอจะสิ
อ๋อไม่หรอกค่ะ
ช่อไหนดีคะเลือกได้เลยคุณช่อแบงค์ก็ดอกไม้สดจ้า
ม.ใหญ่ที่บางแสนนะจ๊ะม.บูใหญ่เขาใหญ่มากจ้ะ ที่บางแสนดอกไม้เลยช่องามๆสวยๆเลยจ้ะสวยมากเลยจ้ะ สวย คนก็เยอะเยอะ ยายสมศรีก็จะพาเดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ พาเดินไปเรื่อยๆจ้ะเดินชม มหาวิทยาลัยม.บูรพามใหญ่ก็จะอยู่ติดกับถนนเลยติดกับหน้าบางแสนชายหาดเลยจ้ะ
ไม่ได้หาย
ไม่ไกล
ถ่ายรูป
ที่ท่องเที่ยวเยอะแยะแถวนี้ นะคะ ค่ะ
ช่อละร้อยพี่ช่อละร้อยเลยค่ะร้อยเดียวร้อยเดียวจ้า ร้อยเดียวจะร้อยเดียวช่อละร้อย
200 บาทเลยจ้ะ200ด้านนี้เลยจ้ะ200เลย
ร้อยเดียวค่ะพี่มาดูก่อนร้อยเดียว
นี่ก็ช่อละ200
200 บาทเลยพี่200ไปเลยจ้ะช่อแบงค์มีค่ะ
สวยงามมาก โอ้สวยจริงๆพวงมาลัยขายดีมาก นี่ก็รางวัลที่หนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ คนเยอะมาก
แบบนี้ร้อยเดียวครับแบบนี้ร้อยเดียว
มาจากต่างจังหวัด เหนืออีสานมารวมกันที่นี่หมดวันนี้ค่ะ
เอาแบงค์ร้อยให้ปึกนึง
นี่สวยมาก
ใช่ไหมพี่ โอเค สีเงินน่ารักร้อยเดียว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 เลยค่ะร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียวเลยจ้ะร้อยเดียวจ้ะช่อละร้อยค่ะ
โซนนี้ก็เป็นโซนของดอกไม้สดค่ะ สวยๆงามๆทั้งนั้นเลย ใครมาก็ต้องมาแวะถ่ายรูปตรงนี้ สวยมากทางเข้ามหาลัย ถ้าใครไม่ได้ถ่ายรูปตรงนี้ก็หมายความว่าคนนั้นมาไม่ถึงจ้ะ ยายก็จะพา สมศรีก็จะพา ชมคลิปไปเรื่อยๆนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ไม่เยอะ ก็จะถ่ายสัก7-8 นาที ก็จะมี ผู้คนมาถ่ายรูปจ้ะ
ตอนนี้ชิดเข้าไปนิดนึง สวยเลย ยิ้มนะครับครับผมยิ้มนะ1 2 3ยิ้มนะครับดูกันนะ สวยเดี๋ยวยิ้มครับ1 2
คนเยอะมาก เป็นแหล่งท่องเที่ยวของต่างชาติ ของต่างประเทศที่เขาชอบเข้ามาเที่ยวกันแถวนี้บางแสนนะคะ เด็กวัยรุ่นก็เยอะ เด็กนักเรียนก็เยอะสาขาใหญ่ แต่ลูกยายสมศรีนี่เรียนอยู่ที่สาขาย่อยที่จังหวัด ที่มอบูจันทบุรี แต่เวลามารับก็ต้องมารับที่เดียวกันนี่แหละจ้ะ คลิปนี้ยายสมศรีก็จะลงคลิปไว้แค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า
ที่ไหนบัณฑิต